หนึ่งในตัวละครที่มีคนขอให้พี่แต่งตัวตามแล้วก็เล่นมากที่สุด นั่นก็คือเซนโด ทาเคชิ พยัคฆ์ร้ายแห่งนานิวะ ด้วยสไตล์ Smash อันเป็นเอกลักษณ์ของเขาที่ต่อยขวาจากพื้นเข้าช่วงลำตัว มันจะมีจุดเด่นยังไง น่าเล่นแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันครับ บอกกันเลยว่าหมัด Smash เนี่ยพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะ งั้นถ้าทุกคนอยากจะเห็นหมัดสวยๆอ่ะอาจจะลองดูก่อน เฮ้ยโอ้ หมัดขวาค่อนข้างง้างนานอยู่นะ เอาต้องต่อยทีเผลอโอ้ก็หลบได้ทั้งหมัดซ้ายหมัดขวาเลย โหดจริงเลยจริง โอ้โห หมัด Smash นี่ค่อนข้างออกมาช้าเหมือนกันนะ จริงๆ แต่ว่าเฮ้ยทลายเกาะได้ดี มันต่อยดูเลือดที่อยู่หลังเกาะดิ โอ้ ค่อนข้างละลายเลือดได้ดีเชียวนะ อย่างนี้แหละของดี เอาไว้ไล่ต่ออย่างนี้ได้อยู่ เอ้ยโอ้ยหลุดเฮ้ยเราต้องจับทาง combo Smash ให้ได้ก่อนฮึบตั้งการ์ดไว้โอ้โอ้ กระแตกอู้ ต่อยท้องอย่างเดียวเลย โอ้โอ้ โอ้ เอาจริงแล้วเหรอเพื่อนเอาจริงเลยเหรอ โอ้ ยกหลบได้ Smash เฮ้ยทะลุเกาะโอ้นิดนึงถึงจะตั้งการ์ดอยู่แต่ก็ทะลุไปนิดนึงอยู่นะ เลือดค่อนข้างไหลเร็วอยู่Smash ก็เป็นหมัดที่ดีนะเนี่ย จังหวะ combo พี่ว่าถ้าหลบแบบ perfect dodge ได้ก็ควร จะต่อยหมัดขวาใส่เขานะโอ้ยอย่างเงี้ยถ้า perfect dodge ได้ก็ขวาใส่ไปเลยเฮ้ยเขา perfect dodge คืนโอ้ไม่นะ โอ้ เอา ฮึบค่อยๆค่อยๆต่อยไป ข้อเสียของหมัดนี้เลยที่เห็นชัดๆเลยข้อหนึ่งก็คือหมัดมันสั้น โอ้ ไม่นะ ขอหลบสวยๆแล้วก็ Smash ต่อยแล้วก็ Smash เฮ้ยโอ้โหเกาะแทบหมดเมื่อกี้เห็นเปล่าเกาะแทบหมด เกาะแทบหมดเลย โอ้ โหแต่ว่าเอ้ยมันได้นี่ได้น้อยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย ต่อยช้าต่อยช้าจริงเลยจริง เอาละโอ้โหยังไงเฮ้ยเขา perfect dodge โอ้ไม่นะ โอ้ย โอ้ยเลือดหลัดกระจายกอดปล่อยอันตีเลย วู้ เกือบล้มแล้วเชียว เล่นแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยSmash เป็นสไตล์หนึ่งที่ดีเลยนะแต่ว่าค่อนข้างจะเล่นยากนิดนึงเพราะระยะการต่อยของมันค่อนข้างจะ สั้นเลยแหละเรียกว่าสั้นเลย เรียกว่าคุกวงในอย่างเดียวเลยอย่างนี้ ไอ้โอ้โหดูดิแล้วเวียงมาช้าแต่เขาหลบได้นี่คือจบเลย โอ้ย เวียงไป เอาไงเอายังไงเขาเริ่มไม่เข้าแล้วนี่เขาเล่นระยะเขาเล่นระยะเราเล่นด้วยเขาเล่นด้วยเขาเล่นด้วยคนเพื่อน โยกไม่ออกเลยเราโอ้ยในสวนอยู่ดีนะความเร็วหมัดใกล้เคียงกันโอ้ยต่อย smash อีกทีนึง แล้วก็ขอ smash เฮ้ยไม่โดนโอ้โห โอ้ยหลบขอ smash หนึ่งหมัดเพื่อน smash เข้าหน้าไปแล้วโอ้ยยกหลบเขาโยก perfect dodge ไปสองทีโอ้ไม่นะ เฮ้ย นี่มันอิปโป อิปโปเพื่อนรักโอ้เราน่าจะล้มพอดีจังหวะนี้ไม่น่ามีจังหวะให้สวนได้แล้ว นี่มันอิปโปเพื่อนรักคู่รักคู่แค้นคู่ปรับตลอดกาล ของเรา ที่ทำให้เราต้องแพ้ถึงสองครั้งสองครา ว้าว โอ้แต่อิปโปอะไรใส่หมัดกางเกงมวยไทยเนี่ย เอ้ยโอ้โหถึงว่าเล่นคุกวงในอย่างเดียวเลยว่าเป็นสไตล์เดียวกันนี่เองเป็นสไตล์คุกวงในเหมือนกันนี่เองใช่ไหมเพื่อนโอ้ เอ้ยโอ้ตั้งการ์ดไว้ก่อนบล็อกรับไว้โอ้ขอได้เพื่อนโอ้โห ได้อยู่1 2ไปดิ1 2อุ้ยไม่ล่วงไม่ล่วง1อุ้ยไม่โดนถ้า1ไม่โดนหลบเลยนะมุดมุดแล้ว2ก่อนแล้วค่อย1เฮ้ยเขา perfect dodge คืนโอ้โห เขาไล่เขาลุกไล่ เขาน่าจะนี่เขาน่าจะจดจ่อรอลมมาอย่างเดียวว้าว GG ครับผมเป็นแมตช์ที่ดีมาก มาดูกันว่าเฮ้ยใช้สไตล์เลยเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตั้งการตรงนี้ขอเข้าไปดูวงในหน่อยเฮ้ยขอเข้าไปดูวงในหน่อยเพื่อนใช้สไตล์อะไรอ่ะ เพื่อนใช้สไตล์อะไรฮิปโปอีกคนหรือเปล่าอุ้ยอุ้ยโอ้ยโอ้ยโดนงัดหน้าแล้วโดนงัดหน้าคืนแล้วโอ้ย เฮ้ยยามยาวปะ เฮ้ย ไม่แน่ใจแฮะต้องรอดูไปก่อน ฮึบ โอ้ยต่อยไปก่อนโอ้ โหวันนี้โอ้โหโอ้ยโดนเฮ้ยออกหมัดเร็วเนี่ยออกหมัดเร็วเนี่ย เฮ้ยผมว่าเหมือนยามยาวอ่ะหมัดขวาเขายาวๆโอ้โหนั่นไง แขนยาวเหลือเกินพอหนุ่มน้อย เฮ้ยเฮ้ยโดนโอ้โหไอ้โดนสวนรัวๆเหมือนกันของัด smash ไปหนึ่งทีแล้วก็ smash อุ้ยไม่ได้โอ้โหเจ็บหนักเจ็บหนักเฮ้ยหลบ เฮ้ยหลบโอ้โหไม่ได้ทั้งคู่โอ้ย smash ไปหนึ่งทีแล้ว stamina แตกบล็อกบล็อกโอ้โห โอ้ยต่อยหมัดอย่างเร็วเลยหมัดงัดอ่ะ แล้วก็ขออีกทีหนึ่ง smash สวยงามมากจังหวะนี้ smash เข้าหน้าได้ตรงหลายหมัดอยู่นะแต่ว่าโห เราก็ค่อนข้างเจ็บตัวเองไปหลายหมัดเหมือนกัน เอ้ย เอ้ย เขาถามเรื่อง perfect dodge มั้งแต่ เดี๋ยวมันตอบไม่ได้ตอนนี้มาแทงศักดิ์ศรีเราต่อยกันอยู่นะเพื่อน ปึ๊บหลบอุ้ยหลบไม่พ้น ยังไงยังไงเพื่อนนี่ไงเราสไลด์หลบแล้วก็ได้มา ฮึบอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนงัดอีกแล้วโอ้โห สไลด์นี่เขาต้องงัดนั่นไงเขาต้องงัดหน้าตรงมาสวย ฮึบ อุ้ยเขางัดท่าไม่ตาย ผมงานทำให้ตายแล้วเมื่อกี้อุ้ยโอ้โหโดนอีกแล้ว แล้วชุดหนึ่งอุ้ยเฮ้ยตั้งการหน่อยดิโอ้โหมุดลมหน่อยเราออกมาช้ากว่าเขานิดนึงโอ้ยถอยก่อน เอ้ยโอ้โหโอ้โหเกือบโดนเกือบโดนเกือบโดน นี่สไลด์เข้ามาอย่างนี้โดนนะ เอ้ยได้อยู่โอ้โหส่วนไป ไอ้หือโอ้ยตั้งการไว้นี่ไง รอดพ้นมาได้อุ้ยโดนโดนแขนอย่างยาวเลย งัดไปเลย smash ไม่ล่วงไม่ล่วงเฉยนี่ล่วงชัวร์ โอเค very good ลุกขึ้นมาต่อกันในยกที่3เลยเพื่อน เอ้ยเข้ามาอึบสไลด์เอ้ย ง้างมาแล้วเพื่อนเฮ้ยไอ้ แล้วเอ้ยตั้งการไว้ก่อนโอ้โห โอ้ยการเราก็ค่อนข้างบางกันนะเนี่ย นิดนึงแต่ว่าพอจะกันได้อยู่บ้าง เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ย นี่จะปล่อยอุ้ย1-2ยังโดนอีกฮึบนั่นไงไม่โดนแล้วใช่ไหมล่ะ โอ้ย stamina แตกได้แล้ว ฮึบนี่อุ้ยอุ้ยโดนสวน โอ้โหนึกว่าปล่อยโดน โดนสวนมาก่อน ไม่ได้ปล่อยท่าไม่ตายเลย เฮ้ยโอ้โห ฮึบสไลด์หลบก่อน นี่ไปอุ้ยเอาแย้วโดนอีกแล้วฮึบอุ้ย สไลด์หลบก่อนแต่โดนทุกทีเลย ได้อยู่ ได้อยู่ smash ไปโอ้โหไม่โดนจังหวะนี้เขาสไลด์หลบได้ฮึบยกหลบโอ้โหหลบไม่พ้นเอ้าจังหวะนี้ stamina แตกต่อยสวนไว้สวน อุ้ยโดนอีกแล้วโอ้โห โอ้โห นี่ไงโอ้โหกันตั้งการกันเลียนแบบเรานี่วะโอ้ยโอ้โหโดนงานได้เต็มๆ ฮึบ สวนกลับไปได้ก่อนจังหวะนี้ใครจะล้มก่อนแล้วอยู่ที่ใครจะล้มก่อนแล้ว เอาต่อยพลาดอย่างนี้เสร็จเราดิ smash เข้าไป เอาเร็วรอบนี้เจอกับน้าผีโว้น้าผี น้าผี โอ้ไม่นะเอ้ยรับมัดไว้โอ้โห Hitman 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 style ด้วย อย่างนี้เราแพ้เรื่องระยะ เราแพ้เรื่องระยะเลยบอกเลยว่าเล่นยากเล่นยากนิดนึง ฮึบโอ้โห โอ้โหไอ้เกือบโดน เราแพ้เรื่องระยะเลยอย่างนี้บอกเลยโอ้ยโดนได้ไง นั่นไงงัดได้ไปก่อนหนึ่งที smash แล้วก็ตามไปด้วยหมัดชุดไป นั่นแหละสวย นอกจาก smash เราแทบไม่มีอาวุธหนักอะไรเลย โอ้โห งัดไงงัดไปเฮ้ยเขา perfect dodge ได้เหมือนกัน สมแล้วที่เป็น rank ทองนะเฮ้ยคนนี้ rank ทองนะลืมบอกเนี่ยดูนวมเห็นเปล่าเห็นนวมเปล่าไม่ใช่ rank กระจอกกระจอกด้วย โอ้โห โอ้เหนื่อยเหนื่อยเลยบอกเลยงานนี้เหนื่อย นะผีเฮ้ยโอ้โหระยะแขนเราไม่ได้อ่ะเฮ้ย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 โอ้โห stamina แตกโอ้โห โอ้ยโดนงัดโดนงัด เราต้องงัดคืนก่อนเอาโดนคืน โอ้โหโอ้โห โอ้โหหลบจังหวะนี้หลบสวยงัดไปหนึ่งทีอุ้ยก่อเกือบแตกก่อเกือบแตกเพื่อนก่อเกือบแตกฮึบนั่นไงเฮ้ยเอาวะเขาตัวตึงเหมือนกันวะเอาวะเขาหลบได้รัวๆเลย เฮ้ยมา เฮ้ยโอ้โห โอ้โห หลบกันผิวๆเลยวะอย่างนี้เหนื่อยอย่างนี้เหนื่อยโอ้ยก่อเกือบแตกก่อเกือบแตก เอ้ยถ้าเรา smash ใส่ในเกาะได้เต็มๆสักสองหมัดนะรับรองว่าร่วงแน่นอน ใช่ไหมเพื่อนเยี่ยม smash เข้าหน้าเต็มๆเลยโอ้โหเขายอมแพ้เราแฮะ มา คุณเหลือง เข้าไปเลย ฮึบโอ้โหเป็นสไตล์วูฟซะด้วย ฮึบโอ้โหเป็นไงเพื่อนวูฟเหรอ smash แล้วก็สู้วูฟได้อยู่นะเว้ยเออนี่ไงต่อยดักดิต่อยดัก มาดิมาดิมาดิ ฮึบโอ้ยโอ้ยโดนโดนแล้วก็เราดักคืนแล้วก็ smash ไป ฮึบโอ้โห ฮึบฮึบโอ้ย ยังไงเฮ้ยผมว่ามันกระตุกกระตุกอะเนี่ย เออ เอาจะเอาไงเอาจะเอาแต่หมัดขวาเหรอ เออจะเอาแต่หมัดขวากันเหรอ เออมาดิมาดิไปเรียนรู้มาจากใครเออไอเรียนรู้มาจากใคร ไปง้างหมัดขวาเนี่ย เฮ้อ โอ้ยบล็อกก่อนบล็อกบล็อก มาดิมาดิ เออเออเออโอ้สวยเข้ามาดิเข้ามาดิ เออเข้ามาดินี่ smash smash จอกเกาะนี่มาดิ ฮึบฮึบโอ้โอ้ มา smash งัดหน้าไปอีกเข้ามาดิเข้ามาดิ มาเข้ามาเออ ไอ้บล็อกไว้บล็อกบล็อกแล้วก็งัดหน้าไปอีกหนึ่งทีรัวไปเลยชุดนี้โอ้สวย วู้ฮู้ นำหน้าไปก่อนแล้วหนึ่ง มา ดูว่า smash จะชนะวูฟได้หรือเปล่ามาลุกขึ้นเพื่อน ลุกขึ้นมาฮึบโอ้บล็อกไว้เออสไลด์ไปไหนเพื่อนมันเปลือง stamina เพื่อนโอ้ย โอ้ยโอ้ยเอาหมดบอกแล้วว่าอย่าไหลเยอะ บอกแล้วเปล่า บอกแล้วอย่าสไลด์เยอะอุ้ยบล็อกไว้ก่อนบล็อกไว้ก่อนฮึบฮึบแล้วก็ต่อยไปรัวๆนี่ ฮึบ นี่ไง สไตล์วิธีสู้กับวูมันมีหลายแบบนะฮึบแต่สไลด์สองทีก็ได้หรือว่าจะสไลด์ถอยหลังก็ได้ แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนนะโอ้ แล้วไม่ได้ตั้งใจเล่นนะมัวแต่นั่งอธิบายอยู่ล้มเลย ไม่นะไม่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ทลายก่อไป แต่ว่า smash ต่อยถ้าต่อย smash ไม่โดนนี่คือ มันจะเบามากเลยเพราะมันแทบไม่ทะลุเกาะเลย เฮ้ยโอ้ยเขาหลบเฮ้ยทำไมนายปล่อย ulti ตอนนี้ นี่นายรีบเกินไปหรือเปล่าในการใช้ท่า ultimate น่ะ อย่างนี้มันรีเลือดได้นะเพื่อน เข้าใจป่ะเพื่อน นี่เราบอกด้วยความหวังดีนะเพื่อน เราบอกด้วยความหวังดีนะเพื่อน โอ้แต่ว่านายคงคิดมาแล้วสินะ ว่านายจะไล่ฉันอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน ฮึบนี่ไง ฮึบโอ้ยโอ้ยสไลด์ออกไม่ทัน ดู stamina เราไว้ด้วยเป็นหลักเลยนะ เข้าไปจอกอ จอกอฮึบโอ้ย สไลด์ออกไม่พ้นไหนต่อยหนึ่งทีหนึ่งชุดก่อนโอเค ฮึบ อึบอึบ วู้ฮู วูบวูบโอเคสวยตอนนี้แหละส่วนให้ไปใต้ไปหนึ่งที ขอดูหน่อยดิ เดี๋ยวผมว่าเขาน่าจะสไลด์หนีนะ เอ้ยไม่หนีหนีไม่ทันวู้ เยี่ยมเลย โอ้แต่ผมก็เกือบแพ้เขาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ได้ว่านำขาดขนาดนั้นนะต้องบอกว่า สไตล์เรามันเป็นสไตล์เขียวมันก็จะสู้ชาวบ้านเขายากนิดนึงฮึบฮึบโอ้ มันต้องใช้แบบสายตาพลังใจเยอะมาก โอ้หายใจก่อนหายใจก่อน ฮึบอุ้ยอุ้ย ฮึบฮึบ อุ้ยเขาหลบได้เหมือนกันโอ้โห ฮึบถ้าเราพลาดโดนนี่คือล้มแน่นอนโอ้โหได้ไงเห็นไหม ล้มจริงๆ เอาละเลือดเต็มๆใหม่เลย มายกที่3มา ตอนนี้ 2-2 2-2 อะไรก็เกิดขึ้นได้บอกเลย พร้อมเกมพลิกและพร้อมเกมแพ้ด้วยโอ้โห เข้ามาเลย ก็ไม่สู้ทุกคนอยู่ๆก็กดออกเฉยเลย 2-2 นะเนี่ยก็อาจจะเน็ตหลุดก็ได้นะครับ รอบนี้เราเจอเป็นนักชก อาจจะเป็นนักชกคนไทยนะครับใส่กางเกงมวยไทยอย่างนี้ หรือว่านี่คือพี่บัวขาวหรือเปล่าเข้าไปทักทายหน่อยดีกว่าฮึบโอ้โห วูบอีกแล้ววูบอีกแล้ว วูบอีกแล้ว นี่ผมเจอวูบบ่อยเหลือเกินวันนี้ บอกเลยว่าวูบเป็นหนึ่งในสไตล์ที่ผมชอบมากๆนะ ฮึบ โอ้ย โว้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 พี่บัวขาวพี่บัวขาวพี่บัวขาวจะงัดหน้าผมแล้วโอ้โหพี่บัวขาวหลบได้ ว้าว ว้าว เราต่อยดึงจังหวะไว้โอ้ย เอาแล้วเอาแล้ว combo พี่บัวขาวพี่บัวขาวตั้งการหนาเลยแต่พี่รู้ไหมว่าหมัดผมเจาะก่อได้โคตรรุนแรง พี่ตั้งการดีดิ พี่ตั้งการดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนผมหรอกพี่โอ้โหพี่เขาก็หลบได้เหมือนกันพี่บัวขาว เอา เอา ภาพกระตุกกระตุกนิดนึงนะทุกคนมันไม่ได้เป็นที่ผมนะมันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์เกมทุกคน เอ้า โอ้โดนอีกแล้ว โดนพี่บัวขาวงัดหน้าไปอีกแล้ว ฮึบแล้วก็งัดหน้าพี่บัวขาวขึ้นไปหนึ่งที มุดยกหลบฮึบอุ้ยเอาอะ พี่บัวขาวก็โอ้โหหลบเก่งกันนะเนี่ย เอา พี่บัวขาวกาแตกแล้วพี่ หน้ากาแตกเลยพี่บัวขาว Oh yo man I am from Thailand. Oh it's so hot in Thailand. It's so hot. เฮ้ย เหมือนเขารู้ว่าผมจะเปิดก่อน ได้เปรียบเปล่าไม่รู้แต่ว่าต้องเปิดไม่เปิดจะไม่มีคนเปิดใช่ไหมเอ้ยโอ้โห เป็นไงล่ะสวย เขาต่อยขี้ขวาโอ้ยเอ้ยเขาโชว์สไลด์โชว์รัวๆ เอาวะเอาวะ เขาเอาบ้างแล้วเขาโชว์แล้วเขาเอาจริง เฮ้ยโอ้โหเป็นไงล่ะโอ้โหโดนพี่บัวขาวกดยับยับ ว้า มาดิพี่บัวขาวเข้าไปเลยพี่ ฮึบ วู้โอ้ยโอ้ยโอ้ยงัดได้หนึ่งทีนะพี่ นี่ วู้ ฮึบโอ้ยสไลด์ไม่ออกวู้เกือบโดนแล้วเชียว เกือบเข้าหน้าผมนะพี่ถ้าไม่ตายพี่เมื่อกี้น่ะ เฮ้ย stamina แตกโอ้เยี่ยมดีนะหลบทัน รัวไปก่อนโอ้ยโดน นั่นไง ตั้งการ์ดไว้ตั้งการ์ดไว้ตั้งการ์ดอุ้ยตรวจไม่ทันฮึบฮึบโอ้ย โอ้ยโคตรเดือดโคตรเดือดบอกเลยโคตรเดือดนอกจากสู้กับพี่เขาแล้วต้องสู้กับเซิร์ฟเวอร์ด้วย เซิร์ฟเวอร์อย่างกระตุกเลยเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ทุกคนโอ้ โอ้ ว้าวงัดได้หนึ่งอุ้ยงัดไม่ได้งัดไม่ได้โห ต่อยขวาต่อยขวารัวๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยภาพกระตุกรัวๆเลยโอ้ โหเกือบแพ้ โอ้หายใจหายคอไม่ทันกันเลยทีเดียวอะนะ มาเรามาต่อยกที่3กันเดี๋ยวครับพี่ชาย เฮ้ยโอ้โหผมปล่อยหมัดไปแล้วโอ้ดีพี่เห็นผมปล่อยเปล่า ไอ้พี่เอามาสู้กันมา งัดกันให้หน้าแหกไปข้างหนึ่งพี่ โอ้ อึ๊บโอ้สวย ฮึบแตกแล้วพี่กออ่ะ ฮึบอุ้ยอุ้ยโดน โดนโดนอู้โดนเหมือนกันอุ้ยโดนอุ้ย เอาถึงเฉยหลบได้เราก็สวนไปจังหวะนี้โยกหลบสวนอุ้ยหมัดใครปล่อยจังหวะไหนไม่รู้แล้วตอนนี้ ดักไว้ก่อนโอ้โหเมื่อกี้เกือบดักไม่ทัน โอ้ โห อุ้ย อุ้ยหลบไม่ทันอุ้ย อุ้ยกระตุกหมัดออกตอนไหนผมมองไม่เห็นโอ้โห มีโอกาสโดนท่าไม่ตายเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอหนึ่งทีพี่ โอ้ กระตุกอะไรเบอร์นี้โอ้ไม่ไหวแล้ว โอ้ยผมจะปิดสวยๆไม่ได้ปิดแล้วเฮ้ยได้วู้ ขอบคุณมากครับพี่บัวขาวเป็นแมตช์ที่ดีเลยทีเดียวนะ จีจีครับผม เป็นไงบ้างครับทุกคนหลังจากที่ดูหมัดของเซนโดกันไปแล้วผมว่าจุดเด่นของเขาก็คือหมัดที่สามารถต่อยทลายเกราะได้นะ smash ของเขาสามารถทลายเกราะได้เร็วมากๆเลยแต่จุดอ่อนของเขาก็คือการเหวี่ยงหมัดที่ช้าและ smash ที่หลบได้ง่ายแล้วก็ระยะชกของเขาที่ค่อนข้างจะสั้นนั่นเอง ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมไปปรับใช้กันเอาเองนะครับเอาล่ะวันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยสำหรับใครที่ยังไม่กดนะไปแล้วครับสวัสดี